สวัสดีครับมาแนะนำสินค้า flash sale ครับ รีบซื้อเลยนะครับ ภายในคืนนี้นะครับ ทีวีของ Skyworth หกสิบห้า นิ้วนะครับ หกสิบห้า นิ้วนะ Android สิบ ดู YouTube Netflix ได้ แล้วก็มีทีวี สี่ เค โฟร์ เค ด้วย ราคาปกติมันถูกอยู่แล้วนะ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ แต่คราวนี้เราซื้อโดยใช้โค้ดส่วนลดนะ จะเหลือแค่ แปดพันสามร้อยเก้าสิบ นะแต่ผมจะกดให้ดูครับ เรากดข้างหน้าเลยครับ ซื้อโดยใช้โค้ด เสร็จแล้วเราก็เลือกหนึ่งเดือนนะแล้วกดซื้อสินค้าเลย พอเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีโค้ดส่วนลดของร้านค้าอยู่แล้ว หนึ่งพัน บาท เราไปกดโค้ดส่วนลดของ Shopee เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท อยู่ตรงนี้นะครับ ไหนเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เห็นไหมอีก หนึ่งพัน บาท เรากดเลย เรากดตกลง เห็นไหมครับว่าเหลือแค่ แปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับ รีบเลยครับ รีบซื้อเลยนะครับ โค้ดอยู่ตรงนี้ครับ กดลิงก์ครับ แล้วอยู่ข้างล่างเลยครับ ตรงนี้ครับ ลด หนึ่งพัน บาท ตรงนี้ครับ ลด หนึ่งพัน บาท นี่ครับ ตรงนี้เลยนะ กดคลิกโค้ดนะ ที่ผมทำไว้ลิงก์ไว้ให้ แล้วก็มาสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยครับ โอเคนะครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้นะ ลิงก์สินค้านะครับ แล้วก็ลิงก์ลดส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะครับ เข้ามากดซื้อเลยโคตรถูกเลยนะครับ